รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ครับพี่น้อง สุขใดไหนจะเท่า การทำเกษตร รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ครับ พี่น้อง เชิญติดตามชมทางช่องรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ได้เลยครับ โอ้ยจะรอดไหมเนาะวันเนี้ย
เจ็ดสองครับ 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 เจ็ดสองครับอย่าเลขเดียวนะครับ
เอ๊ะเมนหน้าเป็นไปทางไหน
ต้องไปทางโน้นครับเข้าทางโน้น
ทะลุไปโน่น
ครับผมข้างโน้นครับประตูโน้นครับ
เมนเมนหน้า
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับ
ตอนนี้ก็ได้เนี่ย
มีคน
เนี่ยตรงคนยืน
เจ็ดสองที่เบอร์เดียว แต่เลขเดียวนะครับ เจ็ดสอง
ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ชาวรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ทุกท่านนะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มก็ได้มาวัดมงกุฎกษัตริยารามนะครับ เป็นอารามหลวงนะครับ ซึ่ง นี่ฮะสวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง ท่านใดที่เคยมาแล้วคงจะทราบดีนะครับว่านี่คืออารามหลวงนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง เดินดูบริเวณรอบๆนะครับพี่น้อง ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ น่าจะมี นั่งวิปัสสนาด้วยนะครับข้างใน ได้ยินแต่เสียงนะครับ นี่คือพระเจดีย์นะครับ ของวัดมงกุฎ วัดนี้รวมมิตรฟาร์มก็ได้มาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ไม่เคยได้ถ่ายนะครับแต่วันนี้ก็ถือโอกาสเรื่องงามยามดี จะขอถ่ายสัก ไม่นานนะฮะเดินถ่ายดูรอบๆเลยนะกำแพงวงแพงวัด สวยงามนะครับ เกิดชาติหน้าชั้นใดถ้ามีตังรวมมิตรฟาร์มก็อยากจะสร้างไว้สัก สิ่งสองสามอย่าง อยากจะทำบริจาคนะครับแต่ว่าปัญหาคือตังนะครับ เอ่อนี่คือกำแพงวัดชั้นในนะครับพี่น้อง เราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามืดมาแล้วนะครับฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวถ่ายไม่ทันนะครับ วัดมงกุฎกษัตริยารามวรวิหาร พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ ลักษณะคล้ายเจดีย์ศรีลังกา ทรงกลม สูงแบบระฆังคว่ำ ปากผายเล็กน้อย ตั้งบนฐาน บัว แบบมาลัยเถาซ้อนกัน สามชั้น บนฐานสี่เหลี่ยมที่ พระ เอ่อที่องค์ระฆังมีซุ้ม จารณะ จระนำ ซุ้มจารนำนะครับพี่น้อง เหนือองค์ระฆังเป็นบัลลังก์รูปสี่เหลี่ยมที่ คอระฆัง มีเสาห่านรองรับส่วนยอดมีองค์ประกอบ ปล้องไฉนรูปกลม คล้ายวงแหวนซ้อน ต่อเนื่องไปรับกับ อันนี้เขาเรียกปลียอด และเม็ดน้ำค้าง จากฐานสี่เหลี่ยม มีพลสิงห์ บันไดสำหรับ เป็นทางขึ้น สู่ลาน ปะทะสิน บนเจดีย์ เมื่อฟ้าผ่าเจดีย์องค์พังลงมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้ทรงบูรณะเจดีย์ด้วยราชทรัพย์ส่วนพระองค์พร้อม ทรงยกพระมหา มงกุฎ สำริดเหนือยอดพระเจดีย์เป็นพุทธบูชาครับพี่น้อง เขาจับเสียมได้ประณีตมากครับพี่น้อง สวยงามบรรจงยศย้อยมากเลยครับเสากลมนะครับ
นี่คือ
กำแพงก็สวยครับ
กำแพงด้านข้างนะครับ
พี่น้อง
แล้วก็ด้านข้าง
นี่คือ วัดมงกุฎกษัตริยารามวรวิหาร
พระเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปข้างหลังนะครับ ผมไม่เคยมาข้างหลังสักทีเลย มาแต่ข้างฝั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างฝั่งที่เขา
เราจะเดินอ้อมๆไปนะครับ
ฌาปนกิจศพนะครับ เราจะเดินไปข้างหลัง นี่ฮะ นี่คือข้างหลังนะฮะ แต่มีซุ้มประตูทุก ทุกฝั่งนะครับ ข้างหน้าข้างหลังข้างๆนะครับ สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็มีโบสถ์อยู่ข้างหลัง อีก นี่ฮะ โบสถ์นี่ฮะ สวยงามครับ แต่ไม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 ่ทราบว่าข้างในเป็นโบสถ์เขาเรียกอะไรนะฮะ แต่ว่าน่าจะเป็นโบสถ์ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่คือหินศิลานะครับ หินศิลาที่เขาเอามาปูถนนนะครับ แข็งแกร่งทีเดียว หินศิลาดังผาหิน นี่ฮะ อันนี้คือโบสถ์ข้างหลังนะครับ เดินดูต้นมงต้นไม้นะฮะ รอบศาลาไปเลยนะครับพี่น้อง ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว โอ้เป็นวรวิหารที่ใหญ่มากนะครับพี่น้อง
ท่านใดที่ชอบ สักการะบูชาพระพุทธรูปนะครับหรือ
ว่าจะมาถ่ายเจดีย์ถ่ายไม่ได้เลยครับต้องเดินอ้อม
อยากชมวัดชมวานะครับ ก็ ติดตามรวมมิตรฟาร์มได้นะฮะมีโอกาสจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
อาณาจักรก็ใหญ่โตนะครับ เป็นวัดที่ควรบูรณะ
รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นำเสนอสิ่งดีๆครับพี่น้อง
อย่างยิ่ง สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ
นี่คือกำแพงด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
โอ้พระองค์เจดีย์
โอ้พระเจดีย์ สุดยอดเลยครับความสวยงามของศิลปะไทย เอ่อถ้าเป็นของพม่านี่หน้าประตูวัดนี่จะเป็น
โอ้
เอ่
เมฆมืดมาแล้วครับพี่น้อง
อ สิงโตสิงห์ก็เรียกสิงห์เนาะ สิงห์ครับใหญ่ๆเลยนะครับ สองตัวอยู่หน้าวัดเลยฮะนี่คือเสาไฟนะฮะดูเมฆนะครับมืดตื้อเลยครับ เมฆมามืดตื้อเลยพี่น้อง อันนี้ด้านข้างนะครับ พระเจดีย์ก็อยู่ด้านในนะครับต้องเข้าไปข้างในนะครับถึงจะได้เห็นนะครับได้ถ่ายข้างในครับ แต่โรมิตฟาร์มไม่ได้เข้านะครับ ขออนุญาตถ่ายแค่ข้างนอกนะครับ เอ่อในวัดมงกุฎนี้เขามี <coughs> เขามีโรงเรียนด้วยนะครับพี่น้อง มีโรงเรียนแล้วก็ แบ่งเป็นส่วนๆนะครับโรงเรียนแล้วก็ส่วนของวัดแล้วก็ส่วนของ ที่เขาศาลาสวดศพนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู <coughs> ทางเข้าโบสถ์นะครับ นี่ฮะ ทางเข้าโบสถ์ มีอยู่ ด้านหน้านี่จะมีอยู่ สามสี่ ประตูนะฮะ ประตูบานใหญ่แล้วก็ประตูสองฝั่งข้าง ซึ่ง ก็มีคนมากราบไหว้บูชาตลอดเวลานะครับพี่น้อง มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญทำทานนะครับ แต่วันนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูซุ้มประตู นี่คือซุ้มประตูด้านในนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือซุ้มประตูด้านในนะครับพี่น้อง พอเดินออกจากประตูนี้ไปก็เป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็นี่คือบริเวณด้านนอก ของกำแพงวัดนะครับ ด้านนอกนะครับ ครับ รวมมิตรฟาร์มก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ